คำเตือน คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะกับคนโลกสวย ไม่เหมาะกับเด็กที่ยังไม่เกิด สำหรับเด็กที่เกิดแล้วให้เรียกพ่อแม่มานั่งดูด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ในเกม Call of Duty วันนี้ผมจะมาบอกความรู้สึกของผม และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณ เวลาคุณหัดเล่นสไนป์แรกๆ ภาค2ยิง ไม่โดน ยิง ไม่โดนอีก ไม่โดนอีก ไม่โดนแล้ว จะหมดแม็กแล้ว ไม่โดน โอเค และในเมื่อคุณเล่นจนชำนาญแล้ว นี่ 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 และนี่ก็คือปืนกลที่โกงที่สุดในตอนนี้ มันสามารถยิงได้ทุกอย่าง นี่ นี่ เป็นไง ทะลุ ยิงได้ทุกอย่าง คุณสามารถกดรัวจนถึงชาติหน้าได้เลย นี่ ได้ตัวแล้ว ไม่ว่าคุณจะแอบหลังเสาหลังพุ่มไม้หรือหลังหิน ปืนนี้ก็ยิงได้หมด และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณ เวลาคุณเล่นเกมอยู่ และกำลังสนุก ยิง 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 เอ้ย จะวิ่งไปไหนพวกนาย นี่ นี่
Sniper. Get down!
กำลังมันเลย นี่ และหลังจากนั้นความสนุกของคุณก็หายไป ใครโทรมาวันนี้อีบ้าเอ้ย โทรมาทำไมตอนนี้ เล่นเกมอยู่เว้ย บ้าเอ้ย อี เสียลม อีกมาทำอะไรฐานข้าเดี๋ยวโอ้อี เฮ้ย คุณคิดยังไงกับเรื่องแบบนี้มั่ง ช่วยคอมเมนต์ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับท่านผู้ชม โอเค